ก็ขอสวัสดีนักศึกษาทุกคนในรายวิชาการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนสองนะครับ อาจารย์ก็คืออาจารย์บรรณรักษ์คุ้มรักษานะครับ เป็นตัวแทนจากฝ่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู มาให้การชี้แจงประถมนิเทศ ก่อนออกฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนสองให้กับเรานะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเนื่องจากว่าเราเคยออกฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนหนึ่งไปแล้ว แต่ว่าในสำหรับการฝึกปฏิบัติวิชาชีพสองเนี่ย เรามีภาระงานที่แตกต่างออกไปเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวจะชี้แจงในรายละเอียดอีกทีนึง นั้นอาจารย์ก็ขอต้อนรับเข้าสู่การปฐมนิเทศเลยนะครับ ในรายวิชาการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนสองนี้นะครับ ก็เป็นรายวิชาบังคับของกลุ่มวิชาชีพครูเหมือนกัน ถ้าหากว่าใครที่ไม่ผ่านการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนหนึ่งในปีที่แล้ว ก็จะไม่สามารถลงทะเบียนการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนสองนี้ได้นะครับ รายวิชานี้นับเป็นรายวิชาสองหน่วยกิต มีชั่วโมงเป็นชั่วโมงปฏิบัตินะครับ ทั้งหมด เก้าสิบ ชั่วโมงนะครับ นักศึกษาที่จะออกฝึกในรุ่นนี้ก็คือนักศึกษาชั้นปีที่สี่ในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองห้าหกสาม นะครับ หรือรุ่น หกสิบ นั่นเองนะครับ ของทุกๆหลักสูตรสาขาวิชา มาดูคำอธิบายรายวิชาของวิชานี้บ้างว่าแตกต่างจากการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนหนึ่งที่เราเคยฝึกในปีที่แล้วอย่างไร คำอธิบายเขาบอกว่าการมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นั้นในการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนหนึ่งของปีที่แล้ว เราแค่สังเกตนะครับ เราแค่สังเกตแล้วก็บันทึกการจัดทำแผนการเรียนรู้ของครูพี่เลี้ยง แต่ครั้งนี้เนี่ยในการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนสอง เราต้องเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับ ส่วนร่วมในการจัดทำด้วย แล้วก็ต้องเป็นการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญด้วย แล้วนักศึกษาฝึกประสบการณ์นะครับ จะต้องจัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ พอเราจัดทำแผนจัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้แล้วเนี่ย ก็ต้องทดลองสอนจริงด้วยนะครับ โดยมีการกำกับดูแลของสถานศึกษา ซึ่งสถานศึกษาเนี่ย ผู้อำนวยการอาจจะมอบหมายให้กับครูพี่เลี้ยง คอยเป็นที่ปรึกษาให้กับเรานะครับ เราก็ต้องศึกษาแนวทางและต้องสร้างเครื่องมือวัดและประเมินผู้เรียนด้วย จัดทำแผนแล้วทดลองสอนแล้ว ก็ต้องสร้างเครื่องมือวัดและประเมินผลผู้เรียนในคาบที่เราสอนว่าเราสอนเรื่องอะไรคาบนั้น ประเมินตัวชี้วัดหรือตัวบ่งชี้ไหนก็ให้สร้างเครื่องมือประเมินที่สอดคล้องกันนะครับ แล้วก็มาสะท้อนว่าวิเคราะห์ผลการสอนของตัวเองนะครับ โดยที่จะมีครูพี่เลี้ยงคอยเป็นที่ปรึกษา ช่วงเวลาในการฝึก ประสบการณ์วิชาชีพระหว่างเรียนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราจะให้ฝึก ตั้งแต่สัปดาห์ที่สองของการเปิดภาคเรียนของโรงเรียน หรือการเปิดสัปดาห์ที่สองของการเปิดภาคเรียนของสถานศึกษาที่เราจะออกฝึกนะครับ ไปจนครบสามสัปดาห์หรือจนกว่าจะครบเก้าสิบชั่วโมงนะครับ ระยะเวลาฝึกเราต้องเข้าปฏิบัติงานตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ เริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที มาถึงโรงเรียนก่อนเคารพธงชาตินะครับ หรือใครจะมา เจ็ดโมงก็ได้นะครับ ก็ให้มาก่อนเคารพธงชาตินับเวลาที่ เจ็ด นาฬิกาสามสิบนาที ลงมือลงลายมือชื่อเข้าปฏิบัติงาน แล้วก็ลงลายมือชื่อออก นะครับ ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นั้นเราเคยฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนหนึ่งมาแล้วนะครับ ก็น่าจะทราบแล้วก็เข้าใจเป็นอย่างดี ในหนึ่งวันเราจะคิดภาระงานเป็น แปด ชั่วโมง นั้นในระหว่างหนึ่งสัปดาห์ถ้าเกิดมีวันหยุดนักขัตฤกษ์ วันหยุดราชการ หรือวันหยุดที่โรงเรียนปิดเพื่อทำกิจกรรม เราก็ต้องมาชดเชยให้ครบ เก้าสิบ ชั่วโมงตามเกณฑ์นะครับ ถ้ามิเช่นนั้นเราก็จะไม่ครบชั่วโมงตามกำหนด ก็ถือว่าการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนนั้นไม่ผ่านนะครับ หรือถ้าเกิดเรามีเหตุจำเป็นที่ป่วยหนัก ไม่สามารถมาปฏิบัติได้ ก็ให้ลาป่วยแล้วก็ต้องหาวันมาชดเชยจนกว่าจะครบ เก้าสิบ ชั่วโมงเช่นเดียวกัน ในกรณีลากิจ ไม่อนุญาตให้ลากิจนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ยกเว้นว่าเป็นกิจที่สำคัญจริงๆ ให้อยู่ในดุลพินิจของผู้อำนวยการสถานศึกษา แล้วก็ต้องทำเรื่องนะครับ แจ้งว่าจะลากิจก่อนล่วงหน้าอย่างน้อย สาม วันนะครับ โรงเรียนที่เราจะใช้เป็นสถานฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนสองของเรานะครับ ก็เหมือนกับเกณฑ์ ที่เคยแจ้งให้เราตอนที่เราเลือกโรงเรียนไปแล้ว ว่าต้องเป็นโรงเรียนที่ผ่านการประเมินจากสมศ รอบรอบล่าสุดนะครับ มีครูประจำการที่สอนอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ เดียวกันกับสาขาวิชาเอกของเรา เช่น สาขาวิชาเอกศิลปศึกษา ก็จำเป็นที่จะต้องมีครู ที่สอนในวิชาศิลปศึกษานั้นน่ะอยู่ในโรงเรียนแห่งนั้นด้วย แล้วต้องมาเป็นครูพี่เลี้ยงให้กับเรานะครับ โดยครูศิลปะท่านนั้นจะต้อง สอนศิลปะมาแล้วไม่น้อยกว่า สาม ปีด้วยนะครับ หรือในวิชาภาษาไทย ก็จะต้องมีครูประจำการที่มาเป็นครูพี่เลี้ยงให้กับเรา ที่จะต้องมีประสบการณ์ในการสอนวิชาภาษาไทย มาแล้วไม่น้อยกว่า สาม ปีนะครับ แล้วเป็นสาขาที่เกี่ยวข้องกับสาขาของเราด้วยนะครับ ในกรณีที่เราไปฝึกประสบการณ์ในโรงเรียนประถม ครูพี่เลี้ยงเนี่ย จบการ จบวุฒิคุณวุฒินะครับเป็นคุณวุฒิการสอนประถมศึกษาดังนั้นคุณวุฒิการสอนประถมศึกษาสามารถสอนได้หลายวิชาในระดับประถมศึกษาแต่เราก็ต้องไปดูว่า ครูพี่เลี้ยงนั้น มีประสบการณ์ในการสอนในวิชาเอกของเราเนี่ยที่เราต้องไปสังเกตการสอนเนี่ย ต้องไม่น้อยกว่าสามปีขึ้นไปนะครับ ครูพี่เลี้ยงหนึ่งคนดูแลนักศึกษาฝึกประสบการณ์ ฝึกฝึกประสบวิประสบการณ์วิชาชีพระหว่างเรียนนะครับ ดูแลได้ไม่เกินสองคนเท่านั้น และในหนึ่งโรงเรียนถ้าเรารวม ถ้าเป็นโรงเรียนที่เราไปกันมากๆนะครับโรงเรียนที่มีรุ่นน้องที่ไปฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนหนึ่งด้วยมีรุ่นน้องที่เป็นหลักสูตรหกสองที่ไปฝึกวิชาจิตวิทยาและความเป็นครูด้วยทั้งหมดทุกคนทุกรุ่นที่มาจากคณะครุศาสตร์ของเรานะครับไปอยู่ในโรงเรียนแห่งนั้นเนี่ยรวมแล้วต้องไม่เกินสิบคน นะครับในการออกฝึกต่อหนึ่งโรงเรียน นี้ภาระงานที่จะต้องชี้แจงว่าเราต้องไปทำอะไรบ้างในส่วนของการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนสอง ลักษณะของงานก็คืองานที่หนึ่งและงานที่สองก็จะทำเหมือนกับการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนหนึ่งคือศึกษาข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนศึกษาโครงสร้างหลักสูตรของโรงเรียนในสาขาวิชาเอกของเรานะครับ มีการสังเกตสัมภาษณ์เป็นผู้ช่วยครูนะครับในการเขียนแผนเตรียมสื่อเตรียมการสอน แล้วก็เตรียมเครื่องมือในการประเมินการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับ และที่ต่างออกไปจากการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนหนึ่งคือ เราเนี่ยไม่ต้องทำกรณีศึกษาแล้วนะครับ นี่ขอย้ำนะครับบางคนอาจจะทำมาผิดนะครับ เราไม่ต้องทำกรณีศึกษาแล้วแต่ว่าหน้าที่ของเราก็คือ เราต้องเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ และต้องทดลองสอนในห้องเรียนนะครับ แล้วก็ต้องสร้างเครื่องมือวัดและประเมินผู้เรียนในการทดลองสอนของเรานั้นเนี่ยอย่างน้อยสองครั้ง นะครับนี่คือภาระงานที่แตกต่างออกไปจากการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนหนึ่ง การประเมิน ก็เหมือนกับการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนหนึ่งก็คือประเมินจากสองส่วนประเมินจากสถานศึกษาได้แก่ประเมินจากครูพี่เลี้ยงและประเมินจาก ผู้บริหารสถานศึกษานะครับแบบประเมินก็จะต้องใส่ซองปิดผนึกแล้วให้หัวหน้าโรงเรียนนะครับในแต่แต่ละโรงเรียนจะมีหัวหน้าอยู่แล้ว นำซองที่โรงเรียนปิดผนึกนั้นนำมาส่งให้กับ พี่เจ้าหน้าที่นะครับเป็นคุณกิติพัฒน์หรือคุณถากูลก็ได้นะครับ การประเมินจากส่วนที่สองก็จะประเมินจากการเข้าร่วมนะครับ ปีนี้เราให้เข้าร่วมปฐมนิเทศแบบออนไลน์ ทุกคนก็ต้องมาฟังคลิปที่อาจารย์กำลังพูดอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นการปฐมนิเทศแบบออนไลน์ เข้าร่วมหลังจากฝึกเสร็จแล้วก็ต้องมาเข้าร่วมกิจกรรม สัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลการฝึกนะครับ มาแชร์กันว่าที่เราไปทดลองสอนมาเนี่ย มีการสะท้อนมีผลเป็นยังไง นักเรียนบริบทแต่ละห้องเรียนแต่ละโรงเรียนเหมือนกันไหมนะครับ เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แล้วก็ส่งเป็นรูปเล่มรายงานนี่คือประเมินจากคณะนะครับ ถัดมามาดูว่าสัดส่วนของการประเมินก็จะเหมือนกันนะครับ ครูพี่เลี้ยงประเมิน สี่สิบห้า คะแนน ผู้บริหารประเมิน สิบ คะแนน ส่วนรายงานก็เป็น สามสิบ คะแนนเหมือนเดิม ประกอบไปด้วยข้อมูลสถานศึกษา ห้า คะแนน โครงสร้างหลักสูตร ห้า คะแนน การสังเกตชั้นเรียน แล้วก็หน้าที่ครู สิบ คะแนน ส่วนที่ต่างออกไปจากการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนหนึ่งก็คือแผนการสอนนะครับ และผลการทดลองสอนนะครับ ที่ต่างออกไปก็จะให้คะแนน สิบ คะแนน ส่วนการนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่จะมาจัดที่คณะของแต่ละสาขาวิชาก็เป็น สิบ คะแนน ส่วนอีก ห้า คะแนนที่เหลือเป็นคะแนนของการทำกิจกรรมของฝ่ายฝึก เช่น เราส่งแบบตอบรับตรงเวลาไหม ส่งตามเงื่อนไขไหม มีปัญหาปฏิบัติตามกฎระเบียบของฝ่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูอย่างเคร่งครัดหรือเปล่านะครับ ก็อีก ห้า คะแนนนะครับ การประเมินผลก็เหมือนเดิม เนื่องจากเป็นรายวิชาที่เน้นการฝึกปฏิบัติ ดังนั้นเราจะวัดผลระดับผลการเรียนเนี่ยที่ เก้าสิบ คะแนนนะครับ ถึงจะได้ เอ แล้วก็ถัดลงมา แต่ต้องไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ คะแนนนะครับ หรือต้องได้ผลการเรียนเนี่ยไม่ต่ำกว่าเกรด C ถึงจะถือว่าผ่าน ถ้าเกิดไม่ผ่าน ก็ต้องไปออกฝึกใหม่นะครับ ภายในเทอมหรือในปีการศึกษาถัดไปนะครับ พร้อมกับรุ่นน้องนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับผลหรือแนวทางปฏิบัติของคณะกรรมการฝ่ายฝึกนะครับ ว่าในในการพิจารณาของแต่ละกรณีนะครับ ว่าจะให้ฝึกแบบไหนนะครับ ในส่วนของงานฝ่ายฝึกนะครับ จากเทอมที่แล้วหรือปีที่แล้วที่เราฝึกประสบการณ์วิชาชีพระหว่างเรียนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนคณะทำงานเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีผู้อำนวยการฝ่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูเป็นอาจารย์ดรพิชมนสุริยพันธ์นะครับ หรืออาจารย์จุ๊บเป็นผู้อำนวยการดูแลอยู่นะครับ พี่เจ้าหน้าที่จากเดิมปีที่แล้วที่เราเคยมีแต่คุณถากูลหรือพี่ปอนะครับ ปีนี้เนี่ยเรามีคุณกิติพัฒน์หรือพี่หนึ่งนะครับ มาเป็นเจ้าหน้าที่ช่วยประสานงานอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็เราก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาหลังจากที่เราได้ไปเลือกโรงเรียนหรือส่งใบตอบรับจากทางโรงเรียนนะครับ แล้วก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาของพี่ๆเจ้าหน้าที่แล้ว ส่วนถ้าเกิดมีกรณีฉุกเฉินหรือมีคำถามนะครับ ที่ ต้องการถามหรืออยากจะได้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการฝึกนะครับ เรามีอาจารย์ผู้รับผิดชอบ งานฝึกประสบการณ์ของแต่ละสาขาวิชาอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นการศึกษาปฐมวัยก็จะให้ไป สอบถามปรึกษาได้กับอาจารย์วรวิชนี สาขาคณิตศาสตร์ก็จะมีอาจารย์พิมพ์ลักษณ์ สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปก็จะเป็นอาจารย์บรรณรักษ์นะครับ สาขาภาษาอังกฤษก็จะเป็นอาจารย์กนกการ สาขาภาษาไทยก็จะมีผู้ดูแลเป็นอาจารย์วัชรนันท์ สาขาสังคมศึกษาก็จะเป็นอาจารย์ดรธวัฒน์ สาขาศิลปศึกษาเป็นอาจารย์รัชดาภรณ์นะครับ และสาขาคอมพิวเตอร์ผู้ดูแลอยู่ก็เป็นอาจารย์รุ่งทิพย์นะครับ แนวทางปฏิบัติในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพระหว่างเรียนของเรานะครับ ทุกคนจะต้องเข้ามาดูคลิปออนไลน์นี้นะครับ ซึ่งประกาศหรือแชร์ ให้เรานะครับ ผ่านทาง YouTube หรือจะมีการแจ้งล่วงหน้าว่ามีการอัปโหลดคลิป ในเพจของ SRU Practicum นะครับ ให้เราเนี่ยติดตามความความเคลื่อนไหวนะครับ ผ่านทางเพจนะครับ ว่ามีการแชร์คลิปออนไลน์ชี้แจงอะไรบ้างเกี่ยวกับเรานะครับ จากนั้นก็จะให้ อาจารย์ก็จะอัปโหลด คู่มือนะครับ พร้อมกับแบบฟอร์มที่เป็นไฟล์ Word ของรายงานที่เราจะต้องทำไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ ในเพจ SRU Practicum นะครับ เอกสารคู่มือนะครับ นักศึกษาสามารถดาวน์โหลดออนไลน์ หรือจะปริ้นมาอ่านก็แล้วแต่ตามสะดวกนะครับ ต้องศึกษาให้เข้าใจโดยรายละเอียด ถ้าเกิดฟังอาจารย์ในคลิปนี้แล้วยังงงๆอยู่ ก็ให้ไปเปิดคู่มือประกอบกันนะครับ สิ่งที่เราต้องทำถัดมาก็คือ หลังจากนี้หัวหน้าโรงเรียนนะครับ ก็ให้รอติดต่อจากฝ่ายฝึกประสบการณ์นะครับ เพื่อให้มารับ หรือจะจะมีการอัปโหลดหนังสือส่งตัวนะครับ การฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนในเพจ SRU Practicum นะครับ ให้หัวหน้าโรงเรียนดาวน์โหลด หรือดาวน์โหลดเป็นรายบุคคล ก็รอประกาศแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อถึงกำหนดโรงเรียนเปิดเทอม แล้วเราต้องไปปฏิบัติ งานในโรงเรียน ให้เราดาวน์โหลดหนังสือส่งตัวปริ้นให้เรียบร้อยนะครับ ไปในวันรายงานตัวเพื่อเข้าพบผู้บริหารสถานศึกษาและครูพี่เลี้ยง ขออนุญาตเข้าฝึกประสบการณ์ วิชาชีพระหว่างเรียนและก็ทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ในสถานศึกษาแห่งนั้นนะครับ แล้วก็ต้องปฏิบัติกิจกรรมมีส่วนร่วมทุกอย่างตามที่คณะมอบหมายทำงานให้เสร็จ แล้วก็งานที่โรงเรียนมอบหมายนะครับ มีส่วนร่วมทุกอย่างในงานโรงเรียน โดยจะมีครูพี่เลี้ยงที่ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาจะมอบหมายให้กับ ให้เป็นครูพี่เลี้ยงดูแลเรานะครับ และเราก็ต้องนำข้อปรับปรุงข้อเสนอแนะจากครูพี่เลี้ยง มาปรับปรุงแก้ไขในการปฏิบัติงานนะครับ หลังจากที่เราเสร็จสิ้นการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนนะครับ สอง สัปดาห์หรือ สาม สัปดาห์ หรือครบ เก้าสิบ ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกับการเปิดเทอมภาคเรียนปกติ ของมหาวิทยาลัยพอดีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยหลักสูตรสาขาวิชาก็จะนัดหมายให้เรานำรายงานการฝึกปฏิบัติวิชาชีพมาส่ง นะครับที่หลักสูตรสาขาวิชา ดังนั้นเนี่ยการจัดทำรายงานจัดทำได้ตั้งแต่ที่เราฝึกครบกำหนด เก้าสิบ วัน แล้วก็ให้เริ่มทำรายงานได้เลยนะครับ แล้วก็หลักสูตรจะนัดหมายให้นำมาส่ง แล้วก็ นัดหมายวันจัดกิจกรรมสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนภายในหลักสูตรนะครับ ในระหว่างการฝึกปฏิบัติวิชาชีพในสถานศึกษา ให้นักศึกษาทุกคนแต่งกายให้ถูกระเบียบตามข้อบังคับของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับ จะได้ดูเรียบร้อยแล้วน่ารักเนาะ สำหรับในส่วนของรูปเล่มรายงานเราคุ้นเคยอยู่แล้ว คราวที่แล้วเราก็ได้ทำมาแล้วในการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนหนึ่ง ก็จะมีข้อมูลสถานศึกษา ซึ่งก็ทำเหมือนเดิมนะครับ นี่อาจารย์จะไม่ลงรายละเอียด ตอนที่สองก็จะเป็นข้อมูลหลักสูตร ก็ให้ทำเหมือนเดิม ถ้าใครเปลี่ยนโรงเรียน เพราะฉะนั้นข้อมูลหลักสูตรก็ต้องเปลี่ยน เพราะบางโรงเรียนจัดชั่วโมงสอน จัดโครงสร้างหลักสูตรไม่เหมือนกันนะครับ ก็ให้เราดูด้วย ตอนที่สามก็เป็นการสังเกตงานในหน้าที่ครูเหมือนกัน เรายังจะต้องไปสังเกตการจัดการเรียนรู้ของครูพี่เลี้ยงหรือครูที่อยู่ในกลุ่มสาระ ของเรานะครับ ที่ตรงกับสาขาวิชาเอก อย่างน้อย สิบห้า ครั้งเหมือนเดิม เหมือนกับการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนหนึ่ง สังเกตพฤติกรรมของผู้เรียน สิบห้า ครั้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็สังเกต สัมภาษณ์ช่วยเหลืองานธุรการ งานสนับสนุนเตรียมสื่อ จัดทำแหล่งเรียนรู้ เตรียมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน แล้วก็การวัดและประเมินผลผู้เรียนนะครับ ตามภาระหน้าที่ของครูพี่เลี้ยง ที่ได้รับมอบหมายจากทางโรงเรียนนะครับ เหมือนเดิม อันนี้นะครับ ขอข้ามไปก่อน นี้มาถึงงานที่เราจะต้องทำที่แตกต่างกันออกไป การที่ จากเดิมที่เราเคยทำการศึกษารายกรณีในการฝึก ระหว่างเรียนหนึ่งนะครับ ในภาคเรียนนี้เราไม่ต้องทำแล้วนะครับ เพราะว่าภาระงานของเราก็จะเป็นการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ แล้วก็ทดลองสอนแทนนะครับ ตัวอย่างแผนอาจารย์ก็จะยกตัวอย่างมาให้คร่าวๆ เพราะว่าเมื่อเราไปอยู่ในโรงเรียนแล้วเนี่ย บางโรงเรียนก็จะมีแบบฟอร์มสำเร็จรูปมาให้เราเลย แต่ถ้า โรงเรียนไหนไม่มีแบบฟอร์ม สำเร็จรูปของโรงเรียนให้เรา ก็ให้เรายึดแบบฟอร์มที่อยู่ในเล่มคู่มือนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย ว่าเราสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ไหน ชั้นอะไร ภาคเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่เท่าไหร่ เรื่องอะไร หน่วยการเรียนรู้นั้นมีชั่วโมงตามโครงสร้างหลักสูตรนะเราไปศึกษาโครงสร้างหลักสูตรมาแล้วก่อนหน้านี้เราก็ต้องรู้ว่าหน่วยการเรียนรู้นะใช้เวลากี่ชั่วโมง แล้วแผนการเรียนรู้เนี่ยแผนจัดการเรียนรู้ที่เราเตรียมขึ้นมาเนี่ย เป็นแผนการจัดการเรียนรู้ที่เท่าไหร่ในหน่วยการเรียนรู้นี้ เรื่องอะไรสอนกี่ชั่วโมง ดังนั้นการสอนในหนึ่งแผนนะครับ อาจจะเป็นคาบเดี่ยวหนึ่งชั่วโมง หรือการสอนแผนที่เป็นคาบคู่สองชั่วโมงก็ได้ สอนหนึ่งแผนนับเป็นหนึ่งครั้ง ไม่ว่านักศึกษาจะสอนคาบเดี่ยวหรือคาบคู่ นะครับสอนคาบเดียวหนึ่งชั่วโมงก็นับเป็นสอนหนึ่งครั้งสอนคาบคู่สองชั่วโมงก็นับเป็นสอนสองครั้งนั้นให้นักศึกษาเขียนแผนและทดลองสอนอย่างน้อยสองครั้งนะครับไม่ได้นับเป็นชั่วโมงนะ สองครั้ง นะครับสองครั้ง ในเนื้อหาของแผนก็ต้องระบุ มาตรฐานการเรียนรู้สาระการเรียนรู้ตัวชี้วัดวัตถุประสงค์นะครับสาระสำคัญหรือความคิดรวบยอดของเนื้อหาที่เราจะสอน เนื้อหาสาระบางโรงเรียนก็จะมีสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนหรือบางโรงเรียนก็จะให้เรา ระบุสมรรถนะ ตาม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ นะครับตามนโยบายของโรงเรียนหรือบางโรงเรียนก็จะให้เราระบุสมรรถนะของหลักเศรษฐปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยก็แล้วแต่นะครับอันนี้เราจะต้องเขียนแผนภายใต้การดูแลและก็กำกับ ให้คำแนะนำจากครูพี่เลี้ยงนะครับนี่อาจารย์ก็ไม่ได้ เปิดโอกาสนะครับ ให้ก็ไม่ได้ฟิกว่าจะต้องประกอบไปด้วย หัวข้อที่ตายตัวนะครับอาจจะปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมได้แต่คร่าวๆนะครับให้ระบุ ตามที่ชี้แจงนะครับชิ้นงานเราอาจจะมีใบงานให้นักเรียนทำมีใบกิจกรรม มีแบบทดสอบก็ให้ระบุมาหรือมีชิ้นงานการประดิษฐ์ วัสดุอะไรก็ตามก็ให้ระบุชิ้นงานหรือภาระงานของนักเรียนในการสอนครั้งนั้น การจัดกิจกรรมการสอนนะครับหลังจากที่เราได้สังเกตการสอนของครูพี่เลี้ยงสิบห้าครั้ง เราก็จะทราบว่าในการสอนเนี่ยเราจะต้องมีกี่ขั้น นะครับแต่ละขั้นทำอะไรบ้างกิจกรรมในการสอนแต่ละขั้นงั้นให้ยึดจากครูพี่เลี้ยงหรืออาศัยคำแนะนำจากครูพี่เลี้ยงมาออกแบบกิจกรรมเหล่านี้นะครับ อันนี้อาจารย์ก็ไม่ได้ฟิกว่าต้องมีสามขั้นสี่ขั้นตามที่ ชี้แจงในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นให้ขึ้นอยู่กับครูพี่เลี้ยงแล้วก็กับสิ่งที่เราได้รับคำชี้แจงคำเสนอแนะจากครูพี่เลี้ยงมาอีกทีหนึ่งนะครับ ในการสอนครั้งนั้นนะครับใช้สื่ออะไรบ้างแหล่งเรียนรู้อะไรบ้างและที่สำคัญเราจะต้องเตรียมเครื่องมือวัดและประเมินผลผู้เรียนด้วยนะครับอย่างเช่นภาษาไทยสอนเรื่องการอ่าน สิ่งที่ต้องการวัดก็จะวัดความสามารถด้านการอ่านวัดอย่างไรใช้เครื่องมืออะไรมีเกณฑ์อะไรในการประเมินว่าผู้เรียนนั้น มีประสิทธิภาพในการอ่านหรืออ่านได้อย่างมีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ตามตัวชี้วัดที่เรากำหนดนะครับ ต้องระบุให้ชัดเจนนะครับ หรือศิลปะต้องการให้ผู้เรียนนะครับ วัดความสามารถในการทำภาพพิมพ์ นะแล้วก็ระบุไปวิธีการวัดวัดยังไง วัดจากการสร้างชิ้นงาน เครื่องมือวัดตรวจยังไง เกณฑ์การประเมินยังไง ต้องระบุให้ชัดเจน เครื่องมือในการวัดและประเมินผู้เรียนมีได้หลากหลายแบบนะครับ เราไปสังเกตการสอนของครูพี่เลี้ยงมาแล้ว สิบห้า ครั้ง เทอมที่แล้วก็สังเกตมาแล้วนะครับ อาจจะพอสัง ให้เห็นภาพคร่าวๆว่าเวลาที่จะวัดประเมินผลผู้เรียนเนี่ย ก็อาจจะใช้ แบบวัดผลสัมฤทธิ์ที่เป็นข้อสอบ แบบวัดข้อสอบวัดความถนัดหรือข้อสอบวัดทักษะ แบบสังเกตพฤติกรรม แบบสำรวจรายการก็ได้ หรือจะสัมภาษณ์ หรือจะประเมินผู้เรียนจากให้นำเสนองานหน้าห้องนะครับ หรือตรวจชิ้นงาน ให้ประดิษฐ์ให้ออกแบบ ตรวจผลงานนะครับ หรือตรวจรายงานก็ได้นะครับ นั่นคือ รูปแบบหรือเครื่องมือนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อเสนอแนะที่ครูพี่เลี้ยงนะครับ ได้ให้คำแนะนำของเราด้วยนะครับ ก็สำหรับรายวิชานี้คำชี้แจงก็คงประมาณนี้นะครับ หวังว่าถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยก็สามารถซักถาม ได้ที่ตัวแทนของอาจารย์ประจำหลักสูตรแต่ละสาขานะครับ หรือศึกษาเพิ่มเติมจากคู่มือที่อาจารย์จะอัปโหลดให้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูคู่มือ ที่อัปโหลดหน้าตาคู่มือเป็นยังไงนะครับ ตัวหน้าปก นะครับ ชื่อรายวิชาการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียน สอง นะครับ ภายในเล่มประกอบด้วยตัวอย่างการจัดทำรายงานนะครับ ก็จะมีข้อมูลสถานศึกษา ข้อมูล หลักสูตรนะครับ เหมือนกับที่เราเคยทำในฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนหนึ่งเนี่ยนะครับ แต่ที่เพิ่มมาก็คือเป็นการเขียนแผนจัดการเรียนรู้แล้วก็ทดลองสอน โดยที่รายละเอียดของการเขียนแผนอาจารย์ก็ใส่เข้าไปให้แล้วอยู่ในเล่มคู่มือเหมือนกัน นะตัวอย่างแผนอาจจะไม่ได้ฟิกเหมือนที่บอกนะครับนี่มาดูว่า รายงานการปฏิบัติประจำวัน ในหนึ่งวันนะครับ เราอาจจะทำกิจกรรม มากกว่าหนึ่งอย่าง มากกว่าการสอนนะครับ ให้บันทึกกิจกรรมตามเวลาที่เราทำ แล้วก็สะท้อนสิ่งที่ได้เรียนรู้ แล้วก็ให้ครูพี่เลี้ยงนะครับ ลงชื่อรับทราบว่าเราได้ปฏิบัติงาน นั้น ลายเซ็นของครูพี่เลี้ยงนะครับ ควรจะเป็นลายเซ็นจริงที่ท่านเซ็นรับทราบจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใช้การพิมพ์รายงาน เพื่อที่จะให้มันดูเรียบร้อย แต่ว่าลายเซ็นของครูพี่เลี้ยงนะครับ ขอให้เป็นลายเซ็นจริงที่ครูพี่เลี้ยงรับทราบ ดังนั้นถ้าเราทำทุกวัน ครูพี่เลี้ยงก็จะเซ็นทุกวัน เราก็จะไม่ต้อง ให้ครูพี่เลี้ยงเซ็นย้อนหลังนะครับ หลายๆ ครั้ง เยอะๆนะครับ ก็ให้เซ็นเป็นรายวัน ด้วยลายเซ็นจริงไม่อนุญาตให้ใช้ลายเซ็นสแกนนะครับ ไม่อนุญาตให้ใช้ลายเซ็นสแกน ครูพี่เลี้ยงต้องลงชื่อรับทราบการปฏิบัติแต่ละวันด้วยความเป็นจริงนะครับ ส่วนแบบฟอร์มอื่นๆ การสังเกตพฤติกรรม การสังเกตการจัดการเรียนรู้ก็เหมือนกับการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนหนึ่งนะครับ นั้นที่เพิ่มมาก็คือตัวอย่างแผนที่อาจารย์ใส่ให้ไว้ท้ายคู่มือ นะครับ แล้วก็ต้องมีความเห็นของครูพี่เลี้ยงด้วย หลังจากที่เราเอาแผนให้ครูพี่เลี้ยงตรวจ หรือเราสอนเสร็จแล้วโดยครูพี่เลี้ยงสังเกตการสอนอยู่นะครับ ครูพี่เลี้ยงเนี่ยให้สะท้อนด้วยลายมือว่าการสอนหรือการเขียนแผนนั้นเนี่ยเหมาะสมมีอะไรต้องปรับปรุงอีกไหม น้ำเสียงชัดเจนหรือยัง วิธีวัดผลสอดคล้องไหมนะครับ ให้ครูพี่เลี้ยงเสนอแนะ ด้วยลายมือเท่านั้นนะครับ แล้วก็ให้ลงชื่อ สำหรับผู้บริหารสถานศึกษาก็ต้องให้ตรวจนะครับ ตามระเบียบของฝ่ายวิชาการของโรงเรียนเหมือนกัน ว่าผู้บริหารสถานศึกษาต้องลงความเห็นในแผนการสอน ของของครูผู้สอนนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเอกสารอื่นๆแนบท้ายแผนการสอน เช่น ใบงาน ใบกิจกรรม ใบความรู้นะครับ ก็ให้แนบมา หรือถ้าเรามีสื่อ เราก็ถ่ายรูปสื่อที่เราใช้นะครับ แนบมาท้ายแผน ภาคผนวกของแผนก็ได้ ถ้าเกิดมีแบบประเมิน แบบประเมินทักษะ แบบประเมินพฤติกรรม แบบประเมินความรู้ หรือมีข้อสอบ ก็แนบมาท้ายแผนด้วยนะครับ อันนี้ตัวอย่างอาจารย์ก็ให้ตัวอย่างไปพอดีอาจารย์เอามาจากของแผนของ สาขาวิทยาศาสตร์เนาะก็จะประเมินทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ ก็คุณครูก็จะมีช่องให้คะแนนเป็นแบบสำรวจรายการ มีระดับคะแนนสามระดับนะครับ มีเกณฑ์ หรือแบบสังเกตพฤติกรรมทำงานเป็นกลุ่ม ก็จะมีเกณฑ์ วัดพฤติกรรมนะครับ นี่คือตัวอย่าง อาจจะใช้อื่นๆนะครับ มากกว่านี้ก็ได้ ลองปรึกษาครูพี่เลี้ยงดูนะครับ ในการปฏิบัติในการเตรียมเครื่องมือวัดและประเมินนะครับ ดังนั้นทุกคนที่เข้าฝึกปฏิบัติการปฏิบัติ วิชาชีพระหว่างเรียนนะครับ ในโรงเรียนหนึ่งๆเนี่ยอาจจะไปประมาณสิบคน นะมากกว่าหนึ่งคนอยู่แล้ว ให้ทุกคนลงชื่อในหน้าเดียวกันนะครับ ลงเวลามาแล้วก็เวลากลับให้ครบทุกวันวันละหนึ่งแผ่น ดังนั้นให้ครบทุกวันวันละหนึ่งแผ่น เมื่อเสร็จสิ้นการฝึกครบสองหรือสามสัปดาห์หรือเก้าสิบชั่วโมง ก็ให้หัวหน้าโรงเรียนนะครับ ถ่ายเอกสารแจกทุกคน เพราะทุกคนจะต้องมีหลักฐานว่าตนเองได้มาลงชื่อ ปฏิบัติ งานณโรงเรียนแห่งนั้นนะครบตามเวลาตามชั่วโมงที่กำหนดนะครับ ถ้าหากใครไม่มาก็ให้ลงว่าเป็นผู้ที่ไม่มา ต้องมีผู้ตรวจสอบอาจจะเป็นฝ่าย บุคคลของโรงเรียน ฝ่ายวิชาการก็ได้ แล้วก็มีลายเซ็นของผู้อำนวยการสถานศึกษากำกับนะครับ รับทราบถึงการปฏิบัติงานของเรานะครับ ท้ายคู่มือก็จะมี ตัวอย่างแบบประเมินที่เคยแจ้งเราไปแล้วนะครับ เหมือนเดิมแบบประเมินก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ไปศึกษาในคู่มือ ได้เหมือนกันนะครับสำหรับในรายวิชานี้อาจารย์ก็ขอชี้แจงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เราโชคดีในการฝึกปฏิบัติ วิชาชีพระหว่างเรียนสองในโรงเรียนนะครับ สวัสดีครับ